ภารกิจมื้อนี้ครับผม สะออนคักครับผม มื้อนี้ อยู่กินแบบวิถีบ้านนาครับผม หากินตามท้องไร่ท้องนาเฮาครับ จากฝนตกมาหลายมื้อครับผม แบบวิถีคนอีสานครับผม มาครับมื้อนี้ จากฝนตกมาเบิดคืนครับผม ตื่นเช้ามาก็พ้อแบบนี้แล้วครับผม ท่วมคักท่วมแน่ครับ อันที่เฮาเห็นอยู่นี่คือนาข้าวเด้อครับผม ที่เฮาหว่านข้าวเรียบร้อยแล้ว ขนาดในป่าหน่อไม้ครับผม ในสวนหน่อไม้ของเฮาก็ยังท่วมครับ น้ำปีนี้หลายคักครับผม มาแต่หัวปีเลย ในป่าหน่อไม้ก็ท่วมคักครับ จักท่วมหลายบ่หลายครับผม ขนาดรถจอดไปในไฮ่นาครับ
น้ำไหลก็ต้องหาลอบไปใส่ล่ะ เอ้ย
ว่าแล้วเฮาก็ไปแล้วครับผม แม่นกับลอบกับไส้เฮาครับผม เต็มแล้วน้ำแล้วครับ น้ำหลายคักหลายแน่ครับผมมื้อนี้ วิถีชาวนาก็แบบนี้นะครับผม น้ำมาเฮาก็หาปลาหากุ้งครับผม หาปูครับ นี่คือไส้ปูครับผม นี่คือเฮาที่เฮาทำไว้ครับผม เฮาทำเสร็จปุ๊บ น้ำก็มา เฮาก็ได้ทดลองแล้วครับผม ได้ทดลองใส่เลยว่าเป็นแบบใด เฮาว่าแล้วเฮาก็ลงมือใส่แล้วครับผม ลงมือใส่เลย มีทั้งหมดสี่หลังครับผม มีทั้งหมดสี่หลัง เอาวางไว้ซื่อๆครับ บ่ต้องเฮ็ดอิหยังมันมากมาย แค่วางไว้ซื่อๆ อันนี้คือทดลองมันครับผม พอน้ำมา หาเทื่อปูมันขึ้นมาฝั่งนี้ครับ ทดลองมันครับผม ถ้าผู้ใดบ่เคยเห็น หรือว่าบ่เคยเฮ็ด เฮาก็เอาหญ้าไปคลุมหลังเลยครับผม เอาหญ้าที่เราตัดไว้แล้วครับ ไปคลุมด้านหลังเลยครับผม เพื่อสิให้มีร่มครับผม เสร็จแล้วก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าครับผม มาลุ้นกันครับ ตื่นเช้ามา น้ำก็ยังหลายคือเก่าครับผม ยังหลายคือเก่าอยู่ ยังบ่ลดเลยครับ นี่คือเฮาใส่ไว้ครับผม เฮามาลองเบิ่งกันเลยครับว่าสิมีตัวบ่ แค่ข้ามคืนเดียวครับผม ปกติแล้วเฮาสิถิ่มไว้เป็นอาทิตย์ก็ได้ครับ เฮาก็ทำการขนขึ้นมาไว้เทิงคันนาก่อนครับผม ขนขึ้นมาไว้ซะก่อน มารอลุ้นครับผม ว่าสิมีตัวบ่ สำหรับคืนหนึ่งครับผม สำหรับหนึ่งคืน เอาเปิดปากออกแล้วก็เทแล้วครับผม บ่ค่อยจะมีปานใดครับ เพราะว่ามันก็แค่คืนเดียวครับผม แต่ว่าก็พอได้ทำอาหารอยู่ครับ อันนี้คือไส้ปูครับผม นี่คือไส้ปูหรือว่าที่ดักปูครับผม ที่ดักปูที่เราทำเองครับ ค่อนข้างที่จะแย่แน่ครับผม เพื่อว่าเราจะได้ใส่ไปโดนๆครับ จั่งยามครับผม ใส่ถิ่มไว้เลย เป็นอาทิตย์จั่งยามก็ได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ต่อจากนั้นเราก็ทำการยามตรงแล้วครับผม หรือว่ายามรอบครับผม ยามที่เราตรงไว้ครับ น้ำมี เราก็ต้องทำทุกวิถีทางครับผม เพื่อที่สิหาอยู่หากินครับ เฮาก็เอาขึ้นบกคือเก่าแล้วครับผม หรือว่าขึ้นโคกกันละ เพราะว่าอยู่น้ำมันเทบ่ได้ครับ ลุ้นกันครับผม มาลุ้นกันเลย ว่าสิพอได้เป็นเมนูของเฮาบ่มื้อนี้ ปลาเล็กครับ เป็นปลาซิวปลาสร้อยครับผม ปลาเล็กปลาน้อยครับ เฮาจั่งไปแยกอีกรอบหนึ่งครับผม สรุปภารกิจมื้อนี้ครับผม นี่คือปลาที่ติดลอบ ติดตาข่ายครับผม หรือว่าทุกอย่างที่เฮาหาได้จากท้องนาแหละครับ สะออนครับผม ถึงปลาที่เฮาได้มาเมื่อกี้นี่ แบบวิถีบ้านนาครับ ขอบคุณครับ ที่รับชมจนจบ ขอบคุณมากๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำครับ ขอบคุณครับ